สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับ วันนี้ก็พบเจอกับผมและน้องนนท์นะครับ วันนี้น้องมิก
เป็นไข้
เป็นไข้นะครับผมหลังจากที่ฉีดวัคซีนมานะครับ มิกนี่เป็นไข้ตั้งแต่เข็มแรกเลยนะครับ
มันอยู่ที่ภูมิคุ้มกันด้วย
มา ใช่เมื่อกี้โทรไปบอกว่ามาไหม
ไม่มา
<laughs> วันนี้นะครับคุณผู้ชมเราจะมากิน กุ้งซาซิมินะครับผมแน่ไม่ได้กินนานเลยนะครับสำหรับกุ้งดิบกุ้งสดๆเป็นตัวแบบนี้นะครับ
<laughs>
นี่ครับผมแกะเปลือกไว้เรียบร้อย ยังเหลือหัวไว้ให้นะฮะเผื่อใครจะกินหัวนะครับผม
ไม่ไหวจริงอะหัวขาว
<laughs> วันนี้กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดมาในวันที่ฝนตกแบบนี้นะครับคุณผู้ชมฝนตก
เพิ่งหยุดเมื่อกี้
ใช่ครับมาเดี๋ยวเรามากินกันเลย
แฉะมาเลยตอนเนี้ย
กินหัวไหมใครกินหัวบ้าง
ต้องเอาไปลวกละพี่เกมมันกินหัวนะ
นี่ถ้าไม่กินหัวก็เด็ดหัวเอาไว้ตรงนี้นะครับผม
อึ๊บ
นึกว่าใครจะเป็นกระสือนะครับผมจะได้กินหัว <laughs> น้ำจิ้ม แดงๆเดือดๆแซ่บๆแต่ขอเตือนก่อนว่าเผ็ดนะครับผมดีที่มิกไม่ได้มานะครับผมเผ็ดมากพริกอะ
แซ่บไหมเนี่ยพี่เกม จริงเหรอ
นี่ครับคุณผู้ชม
ไม่เท่าไหร่หรอก เผ็ดอยู่ จิ้มกินนิดเดียวนะเมื่อกี้เนี่ย
ไม่เท่าไหร่ อย่าร้องไห้แล้วกัน
พริกอะไรอ่ะ
<laughs> พริกแดงอะไร
ติดลงคอเลย
เผ็ดสุดๆเผ็ดสุดๆอ่ะ
ตัวนี้ไม่กล้าเอาพริกขึ้นมาละผมอ่ะ อุ้ยมีมันด้วย
มันเดี๋ยวเอา ไปเก็บไว้ต้มกับมาม่านะผมอร่อยมากต้มหัวกุ้งกับมาม่า จะไปทิ้งนะ
นะอันนั้นมันอันนี้
มาเก็บไว้นี่
มันอยู่นี่ งั้นมาค้างกุ้ง
กุ้ง กรอบ หวานเด้งนะครับผม แต่พริกเผ็ดมากน้ำจิ้มเผ็ดมาก
ต้องค่อยๆจิ้ม
เป็นยังไงนะ คนกินเผ็ดนี่สะอื้นอ่ะ
ไม่รู้มันเป็นอะไร
สะอึกสะอื้นนะครับผมกินเผ็ดอ่ะ
เนี่ยเห็นไหม
แล้ววันนี้น้ำจิ้มยอมรับว่าน้ำจิ้มผมปั่นได้เผ็ดมากวันนี้
ขนาดไม่เอาแบบพริกขึ้นมา
อย่าได้แบบเอาพริกขึ้นมาแบบนี้นะคุณผู้ชม
ผมตายคำแรกตายตั้งแต่คำแรก
<laughs> เอาแค่จุ่มๆพอน้ำจิ้มขึ้นมาก็พอครับ นี่
ผมไม่เข้าใจนะพี่เกมทำไมกุ้งมันหวานอะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมมันหวานอะไม่มีกลิ่นคาวด้วย
มาครับคุณผู้ชม
เด็ดมาก
เด็ด
มา ไหนๆก็ไหนๆสักคำนะ
โอเคไม่มีน้ำ
ไม่เป็นไร
ยอมใจขนาดผมยังไม่กล้าเลยคุณผู้ชม
ตื่นเลยอะ จากเมื่อกี้ง่วงๆอ่ะ
กุ้งขาวตัวใหญ่ๆครับ นี่ อ้าว ข้าวโพดจัดไปแล้ว
ตัวที่หล่นนะ
ตัวที่อยู่บนถังอะ
<laughs> ไม่เอาไปสูงๆอ่ะ
<laughs> ไม่รู้อะข้าวโพดแหมกินไป2ตัวเลยเนาะ เมื่อกี้มันตกดินนะครับคุณผู้ชมแล้วไว้บนโต๊ะข้าวโพดมาจัดไปเลย
น้ำตาแตก
เผ็ด ไม่เผ็ดเหรอ
ได้อยู่
ขอโทษ
เผ็ดแต่ว่าเก็บอาการเก่ง
เก็บอาการเก่งแล้วตอนนี้เขาโตแล้วนะคุณผู้ชมเขาเลยเก็บอาการเก่งแล้วนะตอนมาตอนเด็กๆนี่ยัง
ร้องไห้
ตอนนี้เก็บอาการเก่งกว่าผมละ
<laughs>
แข่งกับผมได้เลยกินเผ็ดอ่ะ วันนี้ผักมีอย่างเดียวครับ
มัน จี๊ดจ๊าดซะเกิน มา จำเลย ร้อนไม่ผัก
พี่ยัง แสบปากเนี่ยกินเผ็ดเยอะ
ผมแสบเหงือกแบบตอนนี้
ฮะ
จำได้ไหม
ทำไม
เมื่อวาน <laughs>
<laughs> เมื่อวานไปทำอะไรมา
กินอันนี้ไง
นน
กินอ้อยกินอ้อย
เมื่อวานนนไปขโมยอ้อยเข้ามานะคุณผู้ชม
เอ้า ขโมยอะไร
<laughs> แล้วก็กินอ้อยเยอะนะครับผมรีบกินนะครับปากจนเป็นแผลคุณผู้ชมด้วย
ไม่ใช่ปากเหงือกเหงือก
นั่นแหละกัดอ้อยจนเหงือกเป็นแผลคุณผู้ชมเวรกรรมอ่ะเนาะ เวรกรรมไปขโมยของเขาอะเขาแช่งมา
โอ้โห
<laughs> ใครกินก็แบบขอให้ ปากเป็นแผลอะไรอย่างเงี้ย
แช่งคาถากำกับต้นอ้อยไว้เลยอะ <laughs>
ไม่ได้ขโมยครับคุณผู้ชมแค่ไปตัดเฉยๆนะ
ไปตัดเฉยๆพอแล้วพอแล้วแต่เขาไม่ได้ยิน
เจ้าของก็มาอยู่ขอแล้วนะ ได้ยิน
<laughs> ถ้าให้พี่ไม่กินไม่ไหว แน่นอน
คำเดียวเนี่ย บ่นเผ็ดแน่
ร้องไห้
วันนี้มี กุ้งไม่กี่ตัวครับผมกุ้งครึ่งกิโลครับกินเยอะก็ไม่ดีเนาะมันเป็นกุ้งดิบ
ของดิบ
ใช่กินพอแบบหิวเอ้ยพอแบบ
รู้รสชาติ
พอได้กินอ่ะพอได้แบบได้ลิ้มรสนะครับ
ใช่ อู้แต่หัวมันมากโอ้
แต่กุ้งหัวมันมาก
เอาไปใส่มาม่านี่สุดยอดเลยเมื่อกี้ นี่
ผักหมด
เรื่อง
<laughs> เอาใบมาใบ มะม่วงกันไหม
มันกินได้เหรอ
ได้
น้ำตาแทบไหล
และอีกคนละตัวครับผม เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วคุณผู้ชมซีซาซีซาแล้ว
มันมาเรื่อยๆอ่ะ
ใจเย็นๆนะครับผมอย่าใส่เยอะพริกอะ
ไม่เย็นอ่ะหัวร้อนตอนเนี้ยเผ็ด <laughs>
<laughs>
ใสมากเลยกุ้ง
ใช่ครับนี่
ลองดิบๆเลยไหม
โอ้ยชิมกันชิมกัน
โอ้
แมงวัน
กินได้ไงอ่ะ ไม่ข้าวอ่ะ
หวานนะ
แต่ผมไม่กล้ากินว่ะ
โอเคอยู่ไม่ต้องจิ้มก็อร่อยครับคุณผู้ชมเพราะว่าเราชอบกินกุ้งอยู่แล้วนะครับ
เมนูหลักเมนูหลัก
<laughs> ตัวสุดท้ายท้ายสุดแล้วครับคุณผู้ชม
นี่
นี่
สุดท้ายตรงนี้
กุ้ยน้ำจิ้มมันขึ้นมา
เฮ้ย
กุ้ยพริกขึ้นมาครับผม
เฮ้ย
ลาวบ้างไทยบ้างผสมกันไปนะฮะคุณผู้ชม
ไอ้ไม่ได้ผมอ่ะ
อ้าว ก็พี่กินดิบไปแล้วอะ
<laughs> โอเคโอเคลงนี้
อ๋อเอาพริกเหรอนึกว่ากุ้งไม่เท่ากันเอาพริกใช่ไหมโอเค คำสุดท้ายแล้วกลัวอะไรครับ
กลัวอะไรอ่ะ
เนี่ยมาครับคุณผู้ชมคำสุดท้ายแล้วกินด้วยกันครับผมวันนี้ ซาซิมิกุ้งสดๆนะครับผมวันฝนตกฝนตกแบบนี้นะครับคำสุดท้ายท้ายสุด
น้ำตาไหล รูดพริกเข้าไปเต็มๆอ่ะ
กินไปกินมาไม่เห็นเผ็ดเลยพริก นั่นน่ะ
หวาน
<laughs> พริกหวาน
หวานเฉย
หวานเฉยเลย
ไม่เฉยแล้ว อะไร
ดูมันอ่ะ
เอาเลย
คุณผู้ชม มันกุ้งเนี่ย สุดยอดนะฮะมันเยอะมากครับ
ลองซดดูพี่เอ็ม
กุ้งขาว สดมานี่แบบอ้วกเลยอะครับ หมดเป็นที่เรียบร้อยครับผมสำหรับซาซิมิกุ้งวันนี้นะครับวันนี้ก็กินพอได้กินครับผม
น้ำตาไหล
แซ่บๆอย่าเพิ่งไหลอย่าเพิ่งไหล
น้ำล้างมือกินได้ไหมเนี่ย
ได้ หรือว่าจะกินน้ำฝนตกก็ได้ครับนั่นแหละขุ่นๆวันนี้ก็บรรยากาศฝนตกฝนตกครับทุกคนบ้านคุณผู้ชมฝนตกไหมครับก็น่าจะตกเหมือนกันเนาะ
ไม่เอาอ่ะ ตก
เพราะว่าเป็นพายุที่เข้ามานะครับผม
โอ้เมื่อวานนี้แดดร้อนเปรี้ยงวันนี้โอ้โหฝนตก
ใช่ครับผมเมื่อวานแดดร้อนมากๆวันนี้ก็เป็นวันที่ฝนตกก็เป็นวันที่เย็นสบายหรือว่าน้องมิก
ขี้เกียจมาง่วง
หลับ เจ็ดที่เกียจมาก็บอกว่าเป็นไข้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เพราะว่าได้โอ้โหบุตรสมัคร
<coughs> นิดหน่อยเอ๊ะ
นิดหน่อยนิดหน่อยโอเคไป เดี๋ยวคลิปนี้นะครับก็ชวนทุกคนนะฮะมากินกุ้งด้วยกันวันนี้ก็ เอาแล้ว <laughs> บอกแล้วอย่าท้าทายพริกของพี่ อย่าท้าทายพริกนะครับผม โอเคครับคุณผู้ชมครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับและพบเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ เอาแล้ว บอกแล้วบอกแล้ว อย่าท้าทายพริก มันลงปอดแล้วเนี่ย
จะตาย
เอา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 
เบื่อสำลัก